พูดจาเหลวไหล นี่
เจตนาทำร้ายร่างกาย กฎหมายเอาผิดคุณได้นะ
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง ฉันนัดให้ช่างคนนี้ดูแลฉัน
หมายความว่ายังไงคุณต้อนรับแขก VIP แบบนี้เหรอ
VIP ก็ต้องแบ่งระดับนะคะ
ฮะ วันนี้ฉันเพิ่มเงินให้ ฉันให้ราคา2 เท่า นี่บัตรเสริมที่สามีฉันให้มาให้ฉันรูดได้ตามสบาย
2 เท่าเหรอ ฉันเนี่ยตกใจจริงๆหน้าคุณเนี่ยไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่เลยนะฉันให้3 เท่า
4 เท่า
5 เท่า
6 เท่า
ได้ค่ะ คุณให้บริการคุณผู้หญิงคนนี้เถอะ
ฮะ แค่ช่างคนเดียวก็ต้องมาแย่งกับฉันไม่เคยมาคลินิกความงามเหรอ
ผู้ชายที่เขามีลูกมีเมียอยู่แล้วเธอยังแย่ง ไม่เคยเจอผู้ชายเหรอ
เธอพูดอะไรของเธอ เธอคือ ลูกสาวของกู้เจียเฉียงเหรอ
ใช่ ฉันคือกู้ซีซี
ฮะ เธอคือกู้ซีซีเหรอ ก็ไม่เห็นจะสวยสักเท่าไหร่อินซื่อเฉินทำไมถึงถูกใจเธอนะฮะเธอก็อย่าได้ใจไปนะอีกไม่กี่ปีพอเธอแก่ไม่เหมือนเดิมแล้วก็คงถูกทิ้งเหมือนกัน
ขอโทษด้วยค่ะคุณสุย บัตรคุณใบนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ
เป็นไปได้ยังไง
ค่าใช้จ่ายของคุณวันนี้ทั้งหมด 158,300 หยวนค่ะ
คุณไปลองดูอีกที
ค่ะ
ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว บัตรใบนี้เป็นชื่อของฉันกู้ซีซีฉันอายัดที่ธนาคารไว้แล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดวันนี้ คงจะต้องจ่ายเองแล้วล่ะคุณสวี
ซีซีเธอจงใจใช่ไหม
ใช่ฉันจงใจ ไม่งั้นฉันคงไม่ว่างบังเอิญมาเจอเธอที่นี่หรอกสวีเทียนฉันเตือนไว้เลยนะ อย่าไปยั่วผู้ชายที่แต่งงานแล้วอีกคำว่าสามีที่เธอเรียกเนี่ยเธอไม่อายหรือไง
ก็เพราะว่าพ่อเธอตั้งใจเต็มใจ
ใช่ พ่อฉันเขามีปัญหาจริงๆ แล้วเธอไม่มีปัญหาหรือไง อายุก็จะ50แล้วในเน็ตยังเขียนว่าอายุ30แต่งงานหลอกเอาเงิน นี่ต้องรับโทษตามกฎหมายนะคุณสวี
เธอพูดจาเหลวไหล นี่
เจตนาทำร้ายร่างกาย กฎหมายเอาผิดคุณได้นะ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่รู้ว่ากู้ซีซีมีดีอะไร เด็กกระโปโลรูปร่างหน้าตาก็งั้นๆ ไม่รู้ว่าพยายามแค่ไหนถึงแต่งงานกับคุณได้คุณควรจะสืบเขาให้ดีๆนะไม่แน่ที่คุณสองคนแต่งงานกันเป็นแผนที่เขาวางไว้
คุณพูดถูกนะ การแต่งงานของเราถูกวางแผนเอาไว้จริงๆ พอผมได้เจอกับกู้ซีซี ผมก็ถูกเขาดึงดูด ผมวางแผนสารพัดวิธี เพื่อให้เขามาตกหลุมพรางของผม ดังนั้นผมเลยตามจีบเขาอย่างหนัก เขาก็เลยจำใจแต่งงานกับผม
ที่แท้ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นเมียน้อย
ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียน้อย
จริงด้วยอ่ะ
ไม่อยากเชื่อเลย
นี่
เมียน้อยยังวางห้าขนาดนี้
ดูไม่ออกเลย ทำตัวรวย
ต้องได้รับบาปกรรมแน่
ใช่ สวีเทียน ฉันขอเตือนเธอเอาไว้นะความอัปยศและอับอายที่เธอได้รับในวันนี้ เทียบไม่ได้กับความทุกข์1 ใน 10,000ที่แม่ฉันได้เจอเลย
แฟรงค์ ทางนี้ฝากนายด้วย
อ่าน ไม่งั้นก็ไปโรงพัก
หนังสือสำนึกผิด ข้าพเจ้าซุยเชียนเพศหญิงอายุ 49 เป็นคนเจียงเป่ยเขตไท่ผิงเคยหย่ามาแล้ว 9 ครั้งมีแฟนมาแล้ว 20 คน ฉันใช้การแต่งงานหลอกเงินหลอกให้หลงทำลายครอบครัวผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรมฉันผิดอย่างไม่น่าให้อภัย ฉันขอร้องล่ะคุณอย่าส่งฉันไปสถานีตำรวจเลยนะฉันขอร้องล่ะ
โอ้
ท่องไปหมื่นรอบ ลำบากแล้ว
ขอบใจนะ ยังเหมือนเดิมเลย
คุณแม่ครับ
ฮะ
วันนี้รีบพักผ่อนเถอะนะครับเรื่องอื่นเดี๋ยวผมจัดการให้เอง คือว่า ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว ผมไปก่อนนะครับ
ดึกขนาดนี้แล้วถ้าขับรถกลับจะอันตรายหรือเปล่าคืนนี้นอนที่นี่เถอะ
แม่คะ พรุ่งนี้ซือเฉินยังมีงานต้องทำ
ก็ไม่ใช่งานด่วนมากครับ
<laughs> แต่ห้องบ้านเราเล็กมากเขานอนไม่ชินหรอกนะ
ไม่หรอกผมคิดว่ามันก็อบอุ่นดี
บ้านนี้เล็กไปหน่อยแต่ว่ามี2ห้องนอนอยู่พอดีเลย
แม่งั้นคืนนี้หนูไปนอนกับแม่
ได้ยังไงแกแต่งงานแล้วนะแม่ไม่เป็นไรแกไม่ต้องห่วงนะ
แม่
เฮ้ยเอาละเอาละวันนี้แม่ก็เหนื่อยแล้วแม่เข้าไปก่อนนะส่วนพวกเธอรีบพักผ่อนกันล่ะนะ
คุณแม่รีบพักผ่อนนะครับ
จ้าได้
ไปเถอะพวกเราก็ไปนอนกัน
คุณ
นี่คือที่ที่คุณอยู่ตอนเด็กเหรอ
ทั้งที่คุณรู้ว่าห้องฉันมีแค่เตียงเดียวคุณยังจะนอนที่นี่อีก คุณทำอะไรเนะ่ะ
จะนอนไง
คุณ คงไม่นอนบนเตียงหรอกนะ
หรือคุณจะให้ผมนอนบนพื้นเหรอ
ฮะ นี่เดี๋ยวก่อนคุณจะทำอะไรอีก
ใส่เสื้อผ้านอนมันอึดอัดจะตาย
ฉันไปเอาชุดนอนมาให้คุณอย่าขยับนะ มีแค่2ชุดนี้ อันนี้คุณอาจจะใส่ไม่ได้ อันนี้ฉันซื้อมาใหญ่ไปไม่เคยใส่เลย ให้คุณ
กู้ซีซีคุณจงใจใช่ไหม
ไม่อยากใส่ก็ช่าง คุณเปลี่ยนตรงนี้นะ ฉันออกไปข้างนอก
เฮ้ย กู้ซีซี ขอดูหน่อยสิ
เออ ไม่ให้คุณดูหรอก
ลบเลยนะ
ไม่ลบฉันไม่ลบ
คุณ
当爱如起来直达心底，不怕为你变身进星星，温柔像催化剂，加速我们在一起，
ผมจูบคุณได้ไหม
仿佛烟火亲吻天际。当爱如起来，融化孤寂。